ครับ สวัสดีครับ จากโหรสุขุมหนึ่งนะครับ พึ่งพาธรรมแนะนำดวงนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอดวงบุคคลนะครับ เป็นดวงบุคคลอันนี้ ไม่ใช่ ดูดาวจรประจำเดือนนะครับ เป็นดวงบุคคล ต้องเรียกว่าเธอนะครับ เธอท่านนี้ มาให้ผมดูดวงให้ พอดี เธอก็บอกว่า ผมก็บอกเธอว่า เห็นดวงเธอนะฮะน่าสนใจหลายประการน่าสนใจตรงไหน ก็เอาเป็นดวงครูแล้วกันนะครับก็ขอเธอว่าถ้าผมดูดวงให้คุณ ดวงเนี้ยผมขอ เอามาออกเป็นวิดีโอ ให้ พวกเพื่อนๆสมาชิกดูเป็นดวงตัวอย่าง ได้ไหมแต่ผมจะไม่ออกชื่อออกอะไร และ ผมจะ ดูให้เธอ โดยไม่คิดมูลค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับครับก็ มา ตามนั้นนะครับ เธอคนนี้นะครับ เธอคนนี้ วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงไม่ได้เขียนไว้นะครับ เกินหัวเรื่องว่า เวลาเกิดสำคัญไฉน บางคนถามว่า ดูดวงโหราศาสตร์ไทย ทำไมต้องข้อแม้เยอะ เพราะอะไรอ่ะ เวลาเกิดก็ต้องมี จังหวัดก็ต้องมีอะไรก็ต้องมีเพราะ ไม่ต้องอะไรครับ ดูอย่างดวงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แค่เวลาเกิด ของ เธอเนี่ยฮะ ผิดไป ประมาณแค่30นาที เอานี่เป็นดวงจริงเลยนะครับผิดไปแค่30นาทีบางคนผิดกันไปแค่5นาที10นาที ดวงก็ข้ามลัคนาราศีแล้วนะครับ ถ้า ตอนปัจจุบันนี้เธอเกิด 7:10 น.นะครับเมื่อ ประมาณ50ปีที่แล้วได้ เธอปีนี้เธออายุ50โดยประมาณนะครับ เธอเกิด 7:10 น.เมื่อผูกดวงแล้ว ลัคนาของเธอจะมาตกอยู่ที่ ราศีเมษนะครับเป็นคนลัคนาราศีเมษ อย่างที่ผมเกริ่นนะครับก็ถ้าเกิดเร็วกว่านี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีนะครับ ดวงเธอก็จะเปลี่ยนเลยครับ ดวงเธอก็จะเปลี่ยนคือจากลัคนาราศีเมษนะครับแค่เวลาไม่กี่นาทีครับทำให้ทวง เธอเปลี่ยนได้ ถ้าเธอเกิด 6:30 น.ลัคนาเธอจะมาอยู่ตรงนี้แทนครับมาอยู่ราศีมีนแทน ครับก็ พอ ลัคนาตั้งที่ภพนี้กับภพเรือนนี้ ลัคนาราศีนี้กับลัคนาราศีนี้ ความหมายผิดกันคนละเรื่องคนละราวเลยนะครับชีวิตผิดกันคนละเรื่องละราวเลยเวลาเกิดจึงสำคัญมาก เพราะ เกิดกันผิดกันไม่กี่นาที ก็เวลาก็ผิดแล้วครับ บางท่านสังเกตไหมครับว่าไม่ต้องอะไรฮะอย่างพี่น้องฝาแฝดตักคานตามกันมา บางคน ดวงชะตายังไม่เหมือนกันเลยครับ ดูอย่าง ขอ เอ่ยชื่อท่านนะครับท่านเขาทรายกาแล็กซี่ ซึ่งมีพี่น้องฝาแฝด ชื่อเขาค้อกาแล็กซี่ครับนั่นแหละครับ ทั้งคู่ได้เป็น อะไรครับได้เป็นแชมป์โลกเหมือนกัน แต่ความสำเร็จเสร็จสิ้นต่างๆท่านเขาทรายเนี่ย จะเจริญในหน้าที่การงานของตัวเองมากกว่าเยอะครับ ป้องกันแชมป์โลก ไว้ได้อย่างดีแต่เขาค้อ กาแล็กซี่ก็ป้องได้เป็นแชมป์โลกเหมือนกันครับแต่ว่าก็ป้องกัน แชมป์ตัวเองไว้ได้ไม่กี่ครั้งก็ตำแหน่งแชมป์ก็หลุดลอยไป ครับแค่ดวงชะตาผิดกันไม่กี่นาทีนะครับก็ทำให้อะไรก็ผิดกันไปนะครับอ้าวครับมาดูนะครับ ในกรณีเธอนี่นะครับ ผมก็ มาก่อนที่จะมาพูดเรื่องเจาะลึกเรื่องเวลาเกิดของเธอนะครับ ผมก็ มาคุยพื้นฐานดวงชะตาเธอซะก่อน นะครับพื้นฐานดวงชะตาของเธอนะครับ ตัวตนนะครับหรือตนุนี่ครับมีดาวหกมากุม ดาวหกมากุม ดาวหกเป็นปะ เธอคนนี้ก็ ไม่ค่อยได้พิถีพิถันเรื่องความสวยความงามเท่าไหร่นะครับ ก็พอทำพอเป็นพิธีครับแต่ไม่ได้ พิถีพิถันเท่าไหร่และยิ่งมีดาวมฤตยูมาเล็งนี่เธอก็ค่อนข้างจะ เป็นคนที่ คิดอะไร ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่ครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะคิดแหวกแนวกว่าเขาอะเพราะมฤตยูมาคอยเล็งอยู่เลย นะฮะ แล้ว ตัวตนเป็นไงอีกครับมี ดาว พระรหัส หรือ ดาว แห่งคุณธรรมความดีงามอะไรต่างๆนะครับตอนนี้มาตกเรือนวินาศของตนเองนะครับแล้วก็อะไรครับมา ดาวสี่ ดาวสี่กับดาวพุธ ในดวงชะตาเป็นอะไรครับเป็นสหัชชะอริ นะครับก็ สังคมการเดินทางการเปลี่ยนแปลงและอริก็หมายถึงศัตรูคู่ต่อสู้ปัญหาอุปสรรคนะครับ แล้วก็ มาเจอ เมื่อ แล้วดาวห้าของเธอเนี่ยครับดาวพฤหัสเนี่ยครับเป็น ตนุรักษ์ตนุรักษ์คืออะไรครับคือ ดาวที่แสดงพื้นฐานจิตใจ ของเธอนะครับคือ ตนุรักษ์ก็คือแสดงบ่งบอกถึงใจอะไรต่างๆของเธอ นะครับ แล้วก็มี ดาวหนึ่ง เป็นดาว ดาวหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเป็นเจ้าเรือนปุตตะมาร่วมกลุ่มกันอยู่ที่ใจเธอด้วย จริงๆนะถ้าเกิด ดาวสามดวงนี่รวมกันนะครับ รวมกันเนี่ยดาวสามดวงเป็นดาวที่ดีมากนะครับหนึ่งคู่ปัญญา นะครับ เป็นคู่ปัญญา เป็นคู่ปัญญานะครับ5กับ4นี่ครับดาวพุธกับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ปัญญานะครับ5กับ1นี่ก็จะเป็นการดาวคู่มิตรครับดาวคู่มิตร ซึ่งกันก็คือจะหนุนส่งกันนะครับ ก็อาจจะหนุนส่งกันนะครับแล้ว4กับ1นี่เป็นดาวความคิดมันสมองดาวเนี่ยครับเป็นพฤติกรรมความคิดสมองอะไรต่างๆทั้งหมดการดำเนินชีวิตจะดีเลิศมากถ้า ลัคนาเธอมาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ลัคนาเธอดันเกิดช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมง ลัคนาเลยเปลี่ยนมาอยู่ราศีนี้ นะครับเปลี่ยนมาอยู่ราศีนี้ก็เลยทำให้อะไรครับ ไม่ว่าดาวใจ นะครับตนุรักษ์ คำพูด ความคิดการกระทำการต่อสู้อะไรต่างๆเธอจะ ออกไปทาง แนวที่ว่า ผิดปกติไปนิดนึงคือว่าอาจ สี่ ปกติ สี่นี่คือคำพูดนะครับคำพูด ความคิดการกระทำเนี่ยครับความคิดต่างๆเธอทำให้ความคิดของเธอเมื่อมาอยู่ในวินาศ ทั้งหมดเนี่ยครับทำให้ดวงชะตาของเธอเธอเป็นคนค่อนข้าง หุนหันพลันแล่นครับเวลาคิดอะไรโมโหอะไร โผงออกตรงนั้นเลยโดยไม่ค่อยกลั่นกรองเท่าไหร่ ก็ ว่าบางครั้งพอ แต่ด้วยดาวห้า เป็น ดาวพฤหัสนี่เป็นดาวใจก็ บางครั้งพูดไปแล้วอะไรไปแล้วมาคิดได้ทีหลัง ไม่น่าพูดเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็มีนะครับก็เลย จะทำให้ ตัวตนนั้น ถ้าเกิดเร็วก่อนครึ่ง ชั่วโมงนะครับเนี่ยความสำคัญนะครับความเวลาเกิดสำคัญที่ไหนถ้าเกิดลัคนาจะมาอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยครับคือ จะเป็นคนที่ เมื่อมาอยู่นี่ครับลัคนาจะเปลี่ยนไอ้ ดาวตนุ ลักษณ์ก็จะเปลี่ยนมาหนึ่งก็คือ จะเป็นคนจิตใจเด็ดเดี่ยวนะครับดาวตนุลักษณ์เปลี่ยนกลายเป็นดาวอาทิตย์นะครับจะเป็นคนมีจิตใจเด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อ แล้วก็ ค่อนข้างจะ มีจิตใจเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็4กับ1นะครับเป็น ดาวกับดาวคู่บริหารครับถ้าเกิด ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่า ดาว4กับ1นี่ถ้าเกิดกลุ่มลัคนาเนี่ยส่วนใหญ่จะคนนั้นจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนระดับผู้บริหารชั้นนำที่มีความคิด ล้ำหน้าล้ำสมัยนะครับแล้วมี5มันนะครับเป็นดาวคู่วิชาการ ดาวคู่บริหารและดาวคู่มิตรโอ้โหจะดี ผิด ไปจาก ลัคนาอยู่ที่นี่เยอะครับ ครับเลย พอเวลาเกิดผิดลัคนาก็ผิดก็เลย ให้ตำแหน่งตัวตนชีวิตอะไรก็ผิดไป ถ้าเกิดเร็วครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้เกิดช้าไปแล้ว <laughs> ครึ่งชั่วโมงก็เลยอะไรก็เลยผิดต่างๆไปเยอะนะครับแล้วคราวนี้ เราก็มาอ่านดวงตัวตนของเธอนะครับ ไอ้เรื่องที่ว่าเกิดผิด ไปครึ่งชั่วโมงก็เสียดายแทนเธอครับแล้ว แต่ก็ต้องปล่อยให้เลยไปนะครับ มาดูตัวตนของเธอนะครับตัวตน ที่ ตัวตนกำเนิดพื้นฐานต่างๆใน ชีวิตของเธอพื้นฐานที่เกิดมาในการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับ ตัวตนของเธอก็อ่านได้ว่าตนุ มี ตนุนะครับแล้วก็ ตนุเนี่ย มี ลาภะ ตนุลาภะพันธุ นะครับ ตนุลาภะพันธุ สาชะนะครับ แล้วดาวหกนี่ก็ยังเป็น ปะอีกนะครับ รวมอ่านได้ว่า ตัวตนของท่าน ผู้นี้นะครับ ตัวตนของท่าน ผู้นี้จะ ต้อง เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดความเปลี่ยนแปลง ในชีวิตต้องจากจรนะครับต้องจากจรจากนี่นะครับจากจรจากนี่ครับจากจรจากพันธุพันธุหมายถึงแม่นะครับ มรณะนี่ครับมารวมกันตรงนี้ดาวมัน ทำ ดาวทำงานร่วมกันนะครับมีตนุมรณะตนุเป็นมรณะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอะไรครับเรือนของ ลาภะคือเธอต้องไปหา ลาภ ที่ต่างถิ่นแดนไกลไม่สามารถอยู่บ้านเกิดของตัวเองได้ครับอ่านต่อไปอีกครับว่าทำไมครับ อ่านต่อไปอีกนะครับว่า ลาภะของเขาเพื่อไปหาลาภะเพราะว่า เนี่ยครับ เพราะว่า เกิดมรณะมรณะ มรณะจากอะไรครับมรณะจาก แม่นะครับพันธุก็หมายถึงว่าแม่นะครับ แล้วก็ ตัวตนนะครับต้องย้ายจากมาเพราะแม่ เรือนแม่บอกอะไรครับแม่บอกว่า ดาวเรือนเนี้ยนะครับดาวที่บ่งบอกคำว่าแม่นะครับลาภะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าแม่ มาจากนี้เป็นมรณะนะครับเรือนพันธุเป็นมรณะ ดาวจังหวะที่3นะครับบอกว่าพันธุ บ่งบอกความหมายมรณะนะครับมรณะก็หมายถึงว่าผู้เป็น มารดานะครับผู้เป็นใหญ่ในครอบครัวหมายถึงมารดาหรือผู้นำครอบครัวต่างๆไปเป็นมรณะนะครับก็หมายถึงว่าแม่ของเธอครอบครัวของเธอผู้ใหญ่ของเธอเป็นมรณะนะครับเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังอายุไม่เท่าไหร่ครับแล้วที่ผ่านมา เธอก็เลยจำเป็นต้องจากบ้านเรือนจากถิ่นแดนไกลไป ทำงานที่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับเพื่อไปสร้าง ลาภสร้างฐานะให้ตัวเองสร้างลาภผลให้ตัวเองนะครับแล้วต่อมา เรามา ดูอะไรนะครับ ต่อมาเราก็มาดู เรือนดาวการเงินนะครับ ไอ้ดาวการเงินเธออ่านว่า ดาวการเงินคือเรือนนี้นะครับเป็นดาวหก ดาวหกนี่คือ เรือนการเงินของเธอคือตนุ กระดุมพระตนุนะครับแล้วก็ลาภะพันธุ ครับ ตัวท่านเขาบอกว่า ดวงเธอเนี่ยการเงิน ของเธอ มีอะไรครับมีความเสียหายนะครับก็คือ อยู่บ้านนะครับถ้าเกิดอยู่บ้านตัวเองการเงินจะ ไม่ดีนะครับต้องไปหาล่าผลจากถิ่นแดนไกลเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับนั่นแหละครับ เธอจึงดวงเนี่ยจึงจะไม่ได้อยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะครับดาวมันบอกมานะครับก็ถามดูก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเธอต้องไปทำงานตั้งแต่ยังเพราะแม่เสียเธอก็ต้องไปทำงานตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเยาว์ก็ต้อง ดิ้นรนทำงาน นะครับก็ ต้องไป จากบ้านจากเมืองไป ไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเองครับไป ทำงานอยู่ต่างถิ่นนะครับแล้วก็ กรรมะก็หมายถึงการงานการกระทำนะครับ ครับ การงานการกระทำของเธอนะครับ อ่านว่ากัมมะสหัชชะวินาศ ปุตตะ ตนุกัมมะ อ่านโดยรวมแล้ว พบเรือนแล้วอ่านดาวแล้วก็จะได้มาว่าการงานของเธอชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อย่างไม่ คาดคิด เพื่อชีวิตและการงานใหม่ครับชีวิตเธอก็ ผ่านการโยกย้ายมาตลอดนะครับ เคยสอบถาม แล้วว่าโอ้โยกย้ายมาหลายจังหวัดครับเปลี่ยนบ้านที่อยู่ตลอด ดวงเธอก็บอกอยู่นะครับว่าดวงชะตาต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ความรักก็ พอพึ่งพาอาศัยได้นะครับเพราะว่า ดาว กระดุมพระเนี่ยมาอยู่ที่เรือนตน ถึงแม้ว่า ดาวคู่ครองนะครับ จะ ไม่สามารถจุนเจือเธอได้ 100% อย่างที่เธอหวังนะครับแต่ว่าเขาก็จุนเจือให้ดีนะครับการจุนเจือของเขานะครับแล้วยิ่ง นะครับเป็นดาวกระดุมพระและปัตตนิครับ ก็เลยว่าการเงิน เธอเนี่ย เนื้อคู่หรือคู่ของเธอเนี่ยก็จุนเจือให้ครับแม้จะไม่มี จำนวนเงินที่มากมายแต่ก็ ยังจุนเจือให้นะครับถึงว่าก็ไม่ ขี้เหร่อะไรนะครับก็ พอ มีความรักกันดีเพราะว่า ดาวหกกุมอยู่ที่ดาวตัวเองแม้จะเป็นปะ ถึงแม้ ฐานะจะไม่ ใหญ่โตอะไรมากแต่ก็รักใคร่กันดีนะครับตามดวงชะตา ตอนนี้มาดูดาวจรปัจจุบันดาวจรปัจจุบันเนี่ยผมจะเขียนด้วยเลขอาราบิกนะครับ เลขอาราบิกนะครับ ก็ เรามาอ่านกันนะครับตัวตนปัจจุบันเป็นยังไงครับตัวตนปัจจุบันอ่านว่า กระดุมพระปุตตะวินาศ สาชะอริ แล้วก็สุภะ รวมความอ่านได้พบ ดาวและภพเรือนต่างๆรวมความออกมาได้คุณจะมีรายได้ใหม่ๆจากลูกหรือบุตรของคุณรายได้ใหม่ๆเนี่ยคือได้มาจากลูกและบุตรของคุณโดยคาดไม่ถึง แต่ต้องเหนื่อย ครับต้อง เหนื่อยนะครับแล้วจะอุดม ด้วยลาภผลอุดมสมบูรณ์ได้ลาภผลนะครับ คำทำนายอย่างนี้ออกมานะครับก็คือทำไมถึง นั่น เธอณ ปัจจุบันนี้เธอก็ มีรายได้ดีครับเกิดเหตุไม่คาดคิดอะไรครับคุณมีรายได้ใหม่จาก บุตรนะครับ โดยไม่คาดคิดถึง ก็ เหตุการณ์เมื่อไม่นานนี่เองครับเพิ่งปัจจุบันไม่นานก็ เกิดแผ่นดินไหวที่เรา รับทราบกันที่มีตึกสตง.ถล่มนะครับแล้วก็ไอ้นั่นออกมา แล้วบุตรของเธอผู้นี้ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครกรุงเทพได้รับความกระทบครับตึกที่เขาอยู่คอนโดที่เขาอยู่ก็ได้รับความกระทบเหมือนกันจึง เธอเขาคนนี้ก็ ทำงานหลายอย่างนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ขายของทาง ออนไลน์ด้วยแล้วพอเกิดผลกระทบนี่ก็ขนของมา ไว้ที่บ้านของเธอเต็มไปหมดเลยแล้วพอขนมาแล้วก็ดูแล้วว่า จะขนกลับไปอีกก็เหนื่อยยากวุ่นวาย เขาก็ยกของที่ขายออนไลน์เนี่ยนะครับ ให้ เธอคนนี้หมด เลยจำนวนหนึ่งครับไม่ถึงขนาดหมดเลยจำนวนหนึ่งและจำนวนเยอะเขา ลูกชายของเขาก็แบ่งสมบัติให้ไปเธอก็ได้ ส่วนแบ่งที่ของที่ขายออนไลน์ต่างๆมาเนี่ย เธอก็ไม่ได้ขายออนไลน์ครับเพราะว่าเธอค่อนข้างมีอายุแล้วเรื่องออนไลน์ก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรนักเธอก็อาศัยว่า แถวภูมิลำเนาที่เธออยู่นะครับมี การตลาดนัดตอนเช้ามั่งตอนเย็นมั่งเธอก็เอา ของพวกนี้สินค้าพวกนี้ที่ลูกชายเอามาให้ครับในเมื่อเธอได้ของพวกนี้มา แบบ ลูกให้นะครับ เลยแทบไม่มีมูลค่าเท่าไหร่เธอก็ขาย ไปในราคาไม่แพงนักก็ คือ ได้เต็มๆแล้วครับขายไปไม่แพงนัก ก็เลยโอ้โห ไปขายมีคนมุงเยอะครับเพราะว่าเป็นของดีราคาถูกครับทำให้เธอคนนั้นช่วงนี้ก็เลยรับทรัพย์ก็เลยตรงเข้ากับชะตาของตัวตนในตอนนี้เลยนะครับ มาอ่านดาวการเงินนะครับดาวการเงิน และภพเรือนของดาวการเงิน คือตนุ เกษตร ตนุตอนนี้ไปเป็นเกษตรนะครับตนุเกษตรประ ปุตตะ วินาศอริสาชะ ดาวการเงินของ เธอนี่ เมื่อกระดุมพระเป็นเกษตรนะครับ เกษตรก็คือมั่นคงแล้วดันมีคำว่าปะปะก็คือความไม่มั่นคง จะอ่านยังไงนะครับคำนี้ครับเราก็ต้องอ่านว่ากระดุมพระเกษตรแล้วก็เป็นปะคือ เธอก็ได้เงินทองเนี่ยเธอได้จากการค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับปะก็คือการค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับ และการค้าใหม่ๆนะครับ ที่ เธอคนนี้ไม่เคยทำมาก่อนก็เธอก็ มี ฝีมือเรื่องการทำอาหารอะไรต่ออะไรครับแต่พวก ข้าวของออนไลน์หรือข้าวของตามตลาดนัดนี่เธอไม่เคยไปขายนะครับแล้วเธอก็ไปทำแบบไม่เคยคาดคิดมาก่อนเอ้าอยู่เฉยตัดสินใจเอาของไปขายตลาดนัดเลยดีกว่าโอ้แล้วก็ขายดีเหลือเชื่อ <laughs> ขายดีครับสร้างรายได้ให้เธอคนนี้ ดีพอสมควรนะครับถึงแม้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรต่อมา เพราะคนเขาดูแล้วของถูกดี ถูก เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับแล้วก็พอขายได้เยอะๆเข้าก็เป็นกอบเป็นกำ ตรงความหมาย ที่การอ่านดาวเลยนะครับ การงานครับการงานของเธอคืออ่านคือกรรมสหัชชะวินาศ คำว่าเรือวินาศยังมีคำสหัชชะอริแล้วก็สุภวินาศนะครับ อ่านรวมกันนะครับอ่านการงานของเธอนะครับการงานการกระทำ การงานการกระทำ เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดนะครับก็ เปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดก็คือได้ไปขายของตลาดนัดโอ้ ขายดี เคยไปแอบ เห็นเข้าโอ้โหคนมุงเยอะขายดีครับ มีทำให้มีความสุขแบบไม่คาดคิด นั่นแหละครับก็คือพอขายได้โอ้ก็มีความสุขดีครับเงินและข้าวของเรานั้นไม่ต้องลงทุน แค่ลงแรงไปขาย นะครับก็ดีครับถูกใจ <laughs> ครับ ต่อมาความรักในปัจจุบันนี้ของเธอนะครับความรักในปัจจุบันนี้คือกระดุมพระมรุตยูวินาศปุตตะสุภวินาศ คนรัก ของเธอ ช่วยเกื้อกูลได้บ้างนะครับคนรักของเธอเนี่ยช่วยเกื้อกูลเธอได้บ้างแต่ได้ไม่เต็มที่เพราะเขาเป็นปะถ้ายังโดนมรุตยูเล็งนะครับก็เลยทำให้ช่วยได้ไม่เต็มที่แต่มีความรักที่ดีแบบคาดไม่ถึงเป็นกำลังใจให้กันและกันดีก็เห็นเขานะครับมา เห็น บางครั้งก็ เห็นแฟนขายของอะไรขายของเขาก็ร่วมแสดงความดีใจก็ เป็นกำลังใจให้กันอย่างดีครับ ก็ดีครับก็ เป็นส่วนดีของชีวิตครอบครัวของเขานะครับ วันนี้ก็จะ ดวงนี้ผมก็ ไม่ได้ แนะนำอะไรเขาไปต่างๆนานานะครับวิธีการสะเดาะเคราะห์ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์ขอโทษเสริมดวงต่างๆก็แนะนำไปแล้วนะครับก็แต่ก็จะไม่เอามาเปิดเผยที่นี่แต่ที่เอามาลงให้ท่านดูก็คือว่าเวลาเกิดนั้นสำคัญชะไหน ถ้า ท่านเกิดก่อนเวลานี้ประมาณครึ่งชั่วโมงโอ้โหนี่ครับ ดาวจะเป็นผู้นำหัวหน้าอะไรต่ออะไรและ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแล้วก็ อะไรจะเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยครับนี่ก็คือ พอเกิด เลยครึ่งชั่วโมงชะตาชีวิต ก็อยู่บ้านเกิดตัวเองไม่ได้ไม่งั้นนะครับจะอยู่บ้านเกิดตัวเองแล้วร่ำรวยมีฐานะนะครับ นี่ก็เวลาเกิดเปลี่ยนไป ลัคนาจุดเกิดเปลี่ยน สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนนะครับครับขอให้ ทุกท่านมีความโชคดี เป็นอาจินนะครับ แล้วผมขอความกรุณาหนึ่งนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอความกรุณาครับ โอกาสต่อไปมีอะไรดีๆหรือยังไงและเดือนต่อไปนะครับเราก็จะได้ มาดูเรือดวงรายเดือนกัน ต่อไปขอบคุณมากครับผม จากโหรสุขุมหนึ่งพึ่งพาธรรมแนะนำดวงครับ